ที่แบบไม่ได้มีให้คนอื่นแต่ว่ามีให้แค่นายคนเดียวอย่างเงี้ย
ฉัน ไม่รู้หรอกนะว่า นายจะ เชื่อในตัวฉันมากแค่ไหนแต่ว่า ฉันไม่เข้าใจหรอกนะว่าความรู้สึกพวกนี้มันเป็นยังไงอะ ฉันไม่ เคยมีความรักหรืออะไรแบบนี้
ก็ไม่แปลกหรอก แต่ฉันโอเคนะที่ ไม่โอเคนายอาจจะไม่ต้องตอบรับความรู้สึกของฉันก็ได้แต่ว่า อืม ไม่รู้สิแค่อยู่ด้วยกันเรื่อยๆอย่างนี้ก็โอเคแล้วอะ
ฉัน ว่า ถ้านายคิดว่านายจะสอนให้ฉันรู้จักพวกความรู้สึกพวกนี้นายก็ อยากลองไหมล่ะ ใครอยู่ข้างล่างวะ
อะไรนะ
นายจะสอนให้ฉันรู้จักคำว่ารักไหมล่ะ ฮอปแล้วน่ะ
นายมั่นใจแล้วเหรอ
ก็ถ้านายคิดว่านายทำได้ฉันก็ ตกลงอะ ทำไมแหลกจัง
อืม ได้สิ
เลือดถึงฝั่งแล้วครับ เห็นปะ เอ้ยฉันว่าฉัน กลับไปนอนดีกว่าฉันเหนื่อยแล้วฉันไปนอนดีกว่า เขินไม่เขีย เขินครับทุกคนไปกัน
เดี๋ยวฉันไปส่ง
อ้อ อ้า คนอื่นตายไอ้นี่หวานกัน กูจะว่า ฉันเขินอ่ะ อ่าเขินเนาะ เขิน ฉันเขิน ไอ้ อะ ทุกคนเข้าใจไหมคะ อืม ชวนคุยก็ไม่กล้าคุย เอะเอะอี เขาโอเคหรือเปล่า
ได้ไง ป่าเอ้ยหวังต้องเป็นการสูญเสียเพิ่ม
เอ๊ะ เออนี่ยังไม่ได้ส่งชุดกาชาเลย
ต้องอาบน้ำก่อนนะ
ไม่เอา
อย่าดื้อ
ก็ เหนื่อยกันขนาดนั้นก็ไม่ต้องอาบก็ได้ถึงเตียงมันก็สลบแล้ว
นายเพิ่งไปเล่นบนน้ำแข็งมา สกปรก
เหนื่อยไง อืมนายว่าฉันสกปรกใช่ไหม
ฉันชอบคนตัวหอมนะ ที่หอมมากๆตอนนี้ก็หอมอยู่แล้วแต่ว่าต้องหอมมากกว่านี้อีก
ให้ฉันเปลี่ยนชุดก่อนสิ มันเขิน
ฉันขอโทษ
แล้วหนูไม่ได้ทำชุดอาบน้ำหนูไม่ได้ทำสวิม รีมานา นิวโฟลเดอร์ ปีสอง เอา skin ปีสองมาก่อนนะ หรืออยู่ใน skin วะ อันนี้ลอนนี่ ชาวเวอร์ รีมา ปีไหนวะ ปีสองฮันเต้ ชาวเวอร์ อาเฮ ขอร้อง หนูว่ายังไม่ได้เตรียม skin มาเลย มันเป็นชุดเก่าอ่ะ นายไม่ต้องสนใจผมฉันขนาดนั้นนะ
ไม่เป็นไรหรอก
เขิน มันจะมาเข้ามาใกล้ทำไมวะ
ทำไมอ่ะ
อะไร
ก็เห็นหันหน้าหนี
แม่จ๋า แม่ช่วยหนูด้วย เออ มันจะตาย I'm gonna die ตาย เขินเขิน เอ้าหมดแล้วเหรอ เออ แม่จ๋าไม่ใช่
อย่าทำตัวเป็นแมวมอมสิ
ฉันจัดการได้นะ
ไม่อะ ให้ฉันทำอยู่อะ
ทำไมต้องมาถูให้ด้วย เออ
ทำไมไม่ชอบหรอ
ไม่ก็ไม่ได้ไม่ชอบแต่แค่รู้สึกแปลกๆก็ อาบน้ำตัวเองมันตั้งนานจู่ๆก็มีคนมาถูให้อะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ชินแล้วเพราะหลังจากนี้จะทำให้ทุกวันเลย
โอ้โห ไม่เป็นไรฉันโตพอที่จะอาบน้ำด้วยตัวเองได้อยู่นะ
ยังไม่เอาจริงหรอ
ทำไมนายอยากทำให้เหรอ
ก็ทำให้ได้ทุกวัน
นาย นี่นายอยากจะ จับตัวฉันขนาดนั้นเลยได้ไงฮะ
มันแปลกตรงไหนถ้าฉันจะดูแลคนที่ฉันรักอะ
เออ มันก็ไม่แปลกหรอกมั้ง ฉันว่าฉันจะอ่านแล้วฉันว่าฉันเตรียมตัวไปนอนดีกว่า <laughs> ฮ่าฮ่า ไปแล้ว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  อย่ายุ่งกับผม เอเคฉันยืมเสื้อได้ไหมฉันไม่มีชุดนอนอ่ะ
ได้สิ
หนูยังไม่ได้ทำชุดนอนเลย ไปยังอ่ะ มันมีคนอยู่ข้างหน้า
ไว้ไปที่อื่นอยู่หรือเปล่า
อืมไปนอนแล้วง่วง หึ เออ <laughs> นายก็พูดสิ
พูดว่า
ก็นายคิดไง
อยากให้ฉันไปนอน อยากให้ฉันไปนอนด้วยไหม
ถ้า เป็นเอเค อยากจะมานอนด้วยก็มานอนด้วยได้ครับ
ทำไมถึงพูดอย่างนั้นนะ
อ้าวนายไม่อยากมานอนด้วยเหรอ <laughs> อย่างไวเลย ว้าว ผมเหยิน ฉัน เป็นท่านอนแบบใหม่อะ จริงๆมันมีท่าดีอยู่ มัน
โอ้โห
อันไหนมันดีกว่ากัน
อันนี้ก็ได้มาหัวถึงหมอน
อ๋อ นายยังไม่บอกฝันดีฉันเลย
ฉันบอกมาก่อนหลายวันแล้วนะทำไมนายไม่บอกฉันก่อนบ้าง
นายไม่ชอบที่จะบอกก่อนเหรอ
แค่อยากลองโดนบอกก่อนบ้าง
อีมันล้อหลอกไอ้เหี้ยมา อืม ก็ได้ แค่เห็นว่า วันนี้เหนื่อยมาแล้วก็เลยยอมทำตามให้เฉยๆหรอกนะ
อือฮึ
ฝันดีครับ เอเค
ทำไมดู
เล่นเสียงจุ๊บปะ อะไร
เปล่าไม่คิดว่านายจะ อันนั้นเฉย
อะไรก็พูดสิ
ๆมันดีนะเรนนี่ รอนนี่
ฮะ
อ้าวเจ๊ขอโทษ มันใกล้ๆกัน
นายก็พูดต่อสิ พูดใหม่ก็
ฉันไม่ไหวแล้ว
พูดใหม่
ฉันไม่ไหวแล้ว อย่า
ลูก What the fuck มาเหอะ
โอ้ย อ่า เอ้า ทำไมไม่อยากนอนด้วยกันแล้วเหรอ
เหมือนนายต้องหาที่ไม่อยากนอนกับฉันนะนายอยากจะนอนกับคนอื่น
ฉันพูดผิดเฉยๆ ไปนอนนอนนอน
นายบอกว่า นายบอกว่านายไม่ไหวแล้ว
เอาใหม่นะ
ไม่
เอาหัวมานอนที่หมอนดีๆสิ
ไม่เป็นไรฉันไม่ชอบนอนกับหมอนปวดคอโอ้ ไม่ต้องยุ่งกับฉัน โอ้ยเอ๊ะ ฉันบอกว่าไม่ต้องยุ่งกับฉัน ไปนอน
อืมนอนดีๆไม่งั้นฉันไม่นอน
มันเรื่องมากอะ
ขยับขึ้นมา เร็ว
อะไร
อ่า
อ่ะ
น่ารักมาก ฝันดีนะรอนนี่
อืมบนดีเอเค ไหนล่ะกูไหนคิด
เมื่อ
อะไร เห็นดิ เอ๊ะ
เมื่อ
อืมว่า วายวายวายไว้ฝั่งนั้นน่าจะพร้อมแล้วก็แบบยิ้มยิ้มแก้มปิ่แล้ว เอาเป็นว่าผมไปนอนจริงๆละแต่ก็ มันก็เรือถึงฝั่งแล้วเนาะก็ไม่คิดว่ามันจะแบบเร็วขนาดนี้ โอเคทุกคน ไปละเจอกันครับ คอฟฟี่คอฟฟี่ เจอกันครับน้องมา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 อย่าลืมบริการกันนะครับ เออ EP นี้แรงมาก หนูยังไม่ได้ส่งมงโลเลย โอเค
อืม
ฝากอะไรหน่อยสิ
ฝากอะไรเหรอ
ไม่ได้ฝากเอเคแต่ว่าฝากบีมอะ
ว่าไง
สุ่มวงล้อให้หน่อย เราจะไปนอนแล้ว
ได้
เอาแบบว่าอันไหนออกอันแรกตัดอันตัดตัดตัดออกนะ โอเคนะ
ได้เลย
นั่นแหละ
แล้วมีชุดให้ฉันไหม
อะไร
หมายถึงว่าให้ฉันทำเองเลยเหรอ
อืมชุดมันอยู่ในช่องฉันอะ ไดจีซีน่ะในช่องโพสอะ ฝากที่เหลือด้วยนะ ฉันไปนอนแล้วเจอกัน
โอเค บ๊ายบายฝันดี
ไม่ไหวไม่ไหว ไปนอนแล้ว โอเคทุกคนเจอกันนะคะมาอย่าลืมไปไกลกันนะคะบ๊ายบายเจอกัน วันนี้ไปนอนแล้ว